สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อพบพ้อกับซ่องชะนีป่าเนาะบรรยากาศยามเช้า กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า ปิ้งปลาเข็งป่นปลาข่อแจ่ว
อืม อุปลาซิวมันอย่าจืดนี่
อุปลาซิวตำหมักแตง
มันอย่าจืดนี่กินอุปลาซิว
ทอดไข่ มีใหญ่จื้นเพิ่นกินอุปลาซิวเพิ่นว่า อุปลาน้อยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
กินสามคน
กินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ
กินปลาเค็งให้แม่ไปกิน
กินปิ้งปลาเข็ง นะ
ปิ้งปลาเค็งกับมันมันพี่น้องแซ่บ ปิ้งปลาเค็งยำนี่แซ่บแซ่บ เสียดายแต่ว่าก้างลาย
ข้าวยาม ฝนตกใหม่นะหัวมันสิยาวปลาเข็งนะ
ปลาเข็งนี่แม่
แน่นอนนะบ่แม่
อืม
ยามนี่หัวปูบ่
หัวปุเลยเด้หัวสัตว์นะ
โอ้
แน่นอนเนาะเฮาเราบ่ได้สังเกต
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันหละเลยเด้
ก็ได้ว่าเป็นน้ำโตหัวปูหัวแหลมบ่แม่นบ่
โอ้จัง
อ่า ฝนสิเบิดเลย
สีมือน้องนาดเฮ็ดเจ้าแม่น้องอเนย
มันแหละกรรมมาแล้ว
ฝนสิตกเนาะแม่มื้อนี้เนาะ
อืมนะอุปชิวนี่
อ๋ออุปซิวกับ
เฮาคือเขาติดมือนะ
ผักกรอบ
เจ้าดู
แม่ของชอบ น้องนัด มันไปเก็บถ่าน ขึ้นเก็บถ่านอยู่บนนั้นน้อย
ใส่เกิบ เลยลื่น
มันลงมาจะแสดงหนังเลย ตีลังกาลงมาเลยนอนแอ่งแหน่ง
อืม โอ้
เอาซ่อมเบิ่ง
ได้จะยังเกาะนำบ่ทันเนาะ แต่น้อยแองแรงอยู่ตะพื้นอยู่ข้างล่าง
กระดูกกันสองข้างเลยนะหักกัน ลุกขึ้นมาแล้วรู้สึกเจ็บกระดูก
หาซักยาเด้อ
ซักก็ได้ดอก กินยากยากกัน
มาเด้อพลอยคิว
มามามากินข้าวก่อน
มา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 
กินข้าว
ลูกมา
หากับกินเลย
มากินข้าวก่อน
มามามา
ตัดหญ้าแล้วเลย โอ้ได้จักสอบนะ
ที่เราจักสอนแล้ว บูพอชิปสังบ่จัก
น่ามันพอได้กินลูกเอ้ย
มันฝนตกเด้ แต่มันกินหยาหยามันน่ะ
แม่ยังให้โตน่ะไปเลี้ยงงัวเดียวนี่
อันนี้
ปล่อยออกมาแล้วประหลาดอยู่ทางหน้าเอาโลดคุณ
อืม
โอ้ย
ผู้หนึ่งละลาดอยู่
อืม
มันสิพอได้กินหยังเด้
ทางพี่
อืมอืม
โอ้ยหญ้าลายกินทางบนทางนะ
อืมนั่นจะไปเรื่อง
ออกไปทางผมทางโกเกาะผม ปล่อยออกไปกินทางน่ะ
โดย
กระเลาะตามทางขึ้นมาว่ะ
อันนี้จืดให้สนี่ไปเลี้ยงงัว
มากินข้าวก่อนเอ้ยไปไส
หาต่อ
ฮะ
ไปหาต่อ
ต่ออยู่ใช่บ้าน
โอ้ยไปหาต่อเขามากินข้าวก่อน
โทษนะเข้าไปวะแต่เขามาสู้หาต่อ ลืม เขามาถ่ายน้องเขียน
อืม
เราโทษน้ำที่มัน
อืม
ไปหาอยู่ซ้าย
มันต้องกรุง
ฮะ
น้องปรุง
มันต้องกรุง
ไปสิพาไปหาบัน
มากินข้าว
ไปพาไป
มีอยู่มีคนพาไปอยู่
บ่นังกิ๊กบ่
หมู่มัน นี่ไป
อืมหมดใจ เดี๋ยวพาเล่นกับต่อเลยเว้ย ใส่ออกซิเขาต่อนะจ๊ะ
เอาแล้วคือบ่มากินข้าว
กินอยู่
กินกับปีแน่
ก่อยก่อย
ไก่สีไข่
เสียงก้อยก้อยก้อย
แต่มันสีไข่
บอกว่าซอยคะแนน
มีใบกรอบ
ซอยคะแนน
เรียกค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
มันก็สิบอกว่าซอยคะแนนพนัก
ปลา
ครับ
ก้นมันก็แล้ว
แม่อาการ เมื่อวานเนี่ยแม่จืดยังเป็นเมื่อยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ยแม่ยังร้อยโต๊ะ
นี่
หัว
ปอบ
แล้ว
จักแล้วเห็นหุ่น
มันหลายถ้วยโพดนะไว้หลุมนั่นแหละ ขอคิวกินบ่
ไปที่เรากินอยู่นะ
มาทางพีมาทางนอก
ไข่ สมัครกิน
เอามากินค่ะ
นางกิ๊กกี้กะ กินข้าวแล้วก็ห่อปลาซองโตไป
อืมน้องจืดบางเงี้ยบ่
อืม
วัดดีแล้ว
อืม เอาหัวน้องสาวคือบอกเขาค่ะ เรื่องคือเขาค่ะ
คนละ ซักยามาเลยปุ๊บ
โอ้น้องสาวไหน
อืม ซักยาวัคซีน นางเลยบอกไป
น้ำมาอยากซัก
อืม
กินข้าวเด้อร้อย ทำเอ้ย
คิวลงมาได้คิว คิวเสียงดัง
รถนะมันก็ขึ้นข้างหนึ่งมันก็แล่นไปตะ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 
คุณนั่งรถนะ
บ่ได้ขึ้นนั่งและขึ้นเหยียบ
บ่ได้ขึ้นนั่งขึ้น
คือเหยียบก็มันกิ่งลายกันค่ะมันก็ไหลไปเลย
ต้องพันรถนะ
โอเค
เคลื่อนได้คือนั่งตุ๊กตาเอาแก่รอเออกัน หัวเออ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 
นี่ละอยากปีนขึ้นไปกก
สาวจะอยากได้ไง
จนเมื่อยขี้อยู่แล้ว
อืม
เอาจนยาวแก่
ดิ้นสักนะเด้นะมันบ่จกบ่สะเสาะบ่
โอ้ย
สอบเขา
มันฉลาดแล้วลิงเจ้า
หืม
ดึงออกไปนิ้วขาวดึงออกนิ้วขาว
ปกติมัน
ดึงเป็นแล้ว
ดึงบ่เป็นมาแล้วพอดึงเป็นเลย
แต่เก่ามันสิบ่ดึงเนาะหยัดขวะเนาะ
ดึงเป็นแล้ว
เป็นเนาะอันนี้ป้าซิ่วเนี่ยแม่เฮ็ด แม่เอา อันนั้นออกจนเบิดแต่มันจะหมุน เกล็ดมัน
เอาไว้ลุงที่ลุงอะไรเนี่ย
ขันเอาบอก
แม่เอาเกล็ดมันออกเบิ
ถูเหรอ
ด แม่ล่าง
เธอตูนะ
เอาแต่ละตัวน่ะล่างเกล็ดออกเบิด
โอ้ย
ก็ใส่กระโตอันเด
นั่นแล้วมา
ย่องคือเขาคือเฮามาเขามันก็ออกเบิดน่ะสาน้ำสาจับ
เรื่องมีดเดี๋ยวมีดเจ้าเก๊กขึ้นไปนะ
บอบอบอ อืม
เรื่องตู
พอยังจูงแค่เนี่ยอายุ
จูงมาสองตัว
งัวเราเองเหรอ
เป็นยังไง
สี่หาเจ้าก็พอได้มันกิน
แล้ว ถอนกินก้อนเด้อจะหาสอบแล้ว
ออกละ
บอก แล้วบอกเราว่าถอนมากินก้อนเด้อจะหาสอบแล้ววะ
อืม
แต่ว่ายังบ่ได้เถายังบ่ได้เก็บ
น้องไม่ได้เก็บจ้ะ
กินข้าวแล้วออกปลาเก็บเลือดสลอย
ในประมาณในเจ้าเปลี่ยนสอบ
สองข้ามนะ
นี่แหละ บุพ่อมากเลยตัด
แต่เพิ่มไม่กินกันแรงเนาะ
ตัดกินแรงตัดเราเพิ่มอื่นก็
พอแล้วมันก็ได้ตัดไว้มาอื่นลบ
กินมันหาสอบก็พอแล้ว
มันก็พอละสาม
บอกว่าเพื่อมันเน่า เพื่อมันเน่า
เขาเป็นรอยสองเนาะการเสียดายเพื่อน
ถามว่า มันเป็นเครื่องเปียกอะไรที่เขาปั่น
ยังแบกตาเขายังแบกเอาแบกเขาอยู่
ปีนี้คือสิบ่ได้ตากข้าวแล้วนะ
บนแน่
บ่บ่บ่ฟังมึงฟังคนแม่บอกอยู่
ตากข้าวลำบากแต่ได้เพื่อสีแรกมาตากอีกอู้
ตัวบ่ฟัง คนสิมาคนสิมากับบ่ฟัง
กินพรข่าวเนาะเมื่อแล้ว
ให้หมูเกี่ยวแล้วกันถ้าจังเกี่ยวกัน
บ่ต้องพา มันเด็กคุณ
ปีนี้เขาดำหลายกูว่า
เว้าปรึกษากันท่านผู้ชม
ดำเพราะปีมันชุดเพราะปีนี้
ปีกายนี่เกี่ยวข้าวตากฝน เกี่ยวหน้าซองแถวเนาะ
แม่น
ฝนลงมาป้าแต่กองมันใหญ่ๆเจ็ดออกฮ้อนข้าว ออกฮ้อนวุ่นวุ่น
อืม
ปีนี้ให้มือหมกตาด้วยปีนี้แฮ
แม่น
เออ
ตารางเอาเขาไม่ได้ด้วยกันเขาเรียกว่าภูเขา
อืม
เขาตาปีนี้จักตาได้แบบ
แม่นแม่นแม่น
มีช่องเดียวนะในห้างเตียงได้กับ
นี่เลย
แม่น
ไม่มองตาขาว
ปีกายยังว่าตากเขาเนาะ
มันแดดหัวลมออกโว้ยๆพุ่นยังไม่ได้ซ้ำแดดจังหื้อมันเห็นกากๆมันจังคาวเขานะ
แม่นแม่น
อืม
มันสิบ่หล่นกองบ่
แม่
บ่ ที่หล่นไปใส่
ให้แบบปีนี้เขาหาดำ หู
น้ำแดดสีแดดคนจังหื้อ
หูใส่มืออยู่มากระดำคือกัน
น้ำแดดสีแดดจังหื้อกากๆโลก
โดย
มันจังเห็นจังงามเว้ย
แม่เป็นอะไรเมื่อนี่นะบ่ได้เมื่อยกว่าเมื่อวานบ่
อะไร
เมื่อยบ่
อืม
ถ้าเมื่อยก็กินยาบ่ได้ได้
โอ้ กินข้าวแล้วก็บ่พาเอากินได้ยามันนี่บ่พาเอาเด้อ
อืม
รู้สึกก็เป็นหวัด ยาแล้ว
เบิ่งเบิ่งนางยาบ่
ยังบ่ห่อเอาปั้นข้าวนะลูกเอ้ยกับปีกปลาเค็งนี่ ห่อเอาปั้นข้าวนี่
จะพออยู่
อืม
เขาแนะนำว่า ต้องซื้อแนวมาแทกเนี่ย
แม่น
แต่ละมื้อ ก่อนจะกินยาเขา ยาอันนี้ ก็แปลว่าเมื่อนี่ถ้าแม่สิกินยาบ่ได้นะ เมื่อยกว่าเมื่อวาน กินเข้าไปแล้วกันเมื่อยแล้ว
ของเมื่อคืนนี่ก็เมื่อย น้ำห้อยเป็นสิตุก
เมื่อวานเพิ่นเมื่อยเมื่อวาน
ผม
เมื่อยแล้วแส่ยาจวดนะเนาะ บ่าวน้อยก็บ่ได้โทรไปซ้ำเป็นอะไร
ทำ
ไปโทรหาละบ่าวนะ ไปโทรแต่เมื่อวาน
เนาะปลาเค็งห่อใส่ข้าวอืม
ปลาซิว
เอาไปซิ่วบ่
ปลาเค็มมันกลับง่ายเอาไปซื้อมา
ปลาซิวจำกินง่ายจังเลย
อืม
เออ
มันจะห่อข้าว
โอ้วานก็กินน้อยเดียวก็มาใส่ตู้วาน
มันได้ต่อเด้อ
วาย วายเขาเลย
จักแล้วเลยมันบริห้างมันไหวลงไปหาที่ใดมันไหว
เขา บ่แม่นว่าสิไปนั่งกินข้าวห่อไปอะไร
หาเลาะเบิ่ง
พอแล้ว
ต่อแบบบ่ได้บ่ได้แต่ไปนั่งกินข้าว
จากห้างมันอยู่ใส่
ยังบ่ทันเห็นห้างมัน
ปบลูกไปนั่งอยู่ป่าไปแล้ว
หาด้วยมือประตู
เอาหลอกไปจักเขาเด้อ
โอ้ยจอดเตียงเขาจะ
เตียงใครเขารับผิดชอบอยู่บ่
เรื่องละไว้โทษที่บ่ลูกเอ้ย
แม่เราอยู่ในเตียงตลอด
ไปจัก
ขนาดบ้านอันนั้นน่ะ แต่ถ้าเราไม่ไล่ฮะนั่นน่ะไปผากไว้บ้านอุ่มน้ำคลองฮะตัวเพื่อนคนขักๆก็ยังเสีย
เพื่อนคนเนาะ
หาว่าเพื่อน อืม เนื้อหลังเดือนหลัง
พระเตะ
เอาตัวอย่างครับ
บ่แม่น อันนั้นน่ะอิ่มเนาะ
อิ่มแล้วกินหอม
คลิปนี้เราก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อกล่าวคำว่าสบายดี